Mabang bintang mabang dah Kak Kak Sob nak no, Kak Sob dapeng จะซนะ่อมเลยลมมันนยังงลมตีแรงลมตี้รงเล ได้จบกระบวนการซ่อมเนาะเป็นซ่อมอ่ะนะเอาน้าไปดับดับเพลิงดูหน้าวัดบ้านดงบองไปเดินทางต่อ ค่ะเด็กๆมาบังยนมาโนนขันแอนนนเลยเด้อฮ่่ขึ้นนี่จะไแล่นน้ำหยุนฮะแล่นน้ำรถก็ยังว่อที่หัวถังแล่นน้ำหยุนก็ยังหัวถังเลยไปเต็มที่ตีวันนี้เลยเป็นเป้าหมายไหมพี่จะใช่เป้าหมายหม่ฮา ก็เมือเอาเครื่องพาล้วมาพามาบวชคุณว่ให้เอาอย่างม้าเป็นบุษะหมดแบบน้ำไม่ใส่ไหนน่ใส่ห้อนาส์แ่ะน้อคุณ้มล่มไม่น้อยได้เห็นไหมไกลๆไม่เห็นเน้อยลมรมแห้งนะโอ้ร้ายเติบด้น้นำลมสกายเวกเชียงเนื้อต่านานเลยเขาเจอสอบนาะ